รู้นะ ว่าดูด้วยชอบใจ
Okay.
กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย กด subscribe กันนะครับ นี่นี่กดกด subscribe ตรงนี้ช่องผมนะ กดเลยครับ กดเลยครับ รอเลยครับ กดเลยครับ ดูดีครับ โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง อาร์ ทู บี Channel นั่นเองนะผมก็วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Nobi Cafe โอ้เดี๋ยวค่อยส่งนะครับ เดี๋ยวค่อยส่ง อะไรเนี่ยอันนั้นนั่นแหละครับ ชื่อบนนี้เนี่ยผมซูมให้ดูนะครับแค่นี้ครับ โอเคนะผมถ้าเข้ามาตอนแรกนะผมให้ทุกคนนะครับ เขียนทับ R E G I S T E R นั่นเองครับ เพื่อเป็นการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับแล้วก็ อันนี้เลยครับเนี่ย ฟรีเหรอ อันนี้ฟรีนะผม อันนี้อะไรเนี่ย เป็น survival นั่นเองครับผม เนี่ยเอาชีวิตรอดนั่นเองครับ อันนี้การกระโดดเล่นนะครับผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ นี่ด้วยครับการกระโดดเล่น อันนี้เป็น map นั่นเองครับผม เจ้าของเซิร์ฟ อ๋อ map มีอยู่สาม map นั่นเองครับ อันนี้อะไรกิจกรรมต่างๆเหรอครับ ยังไม่มีครับผม กิจกรรมยังไม่มีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู map ต่างๆนั่นเองนะครับ ก็มี map วี พี แล้วก็ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช หนึ่ง เอช แซด เอช แซด สอง นี่ เอช แซด หนึ่ง เป็นคือ map ใหญ่นั่นเอง ว้าว มืดตึ๊ดพี่น้องประชาชน โอ้โห มืดเลยครับพี่น้อง เอากลับทีเดียวเอาแบบไม่มีดีเลยนั่นนะผมกลับตลอดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวของฟรีตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมดูก่อน หรือกดตรงนี้ ก็ไม่เห็นมีอะไร อันนี้เป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นั่นเองนะผมก็ ก็อย่างนั้นแหละครับ นี่ อันนี้เป็น วี พี นะผมเข้าไปดูเลยครับ เอา วี พี ยังไม่ได้สร้างนะครับ เออให้ได้ดึงเลย มืดตึ๊ดเหมือนกันพี่น้องประชานะครับ
Two thousand years later.
โอเคนะผมก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นก็ไอพอร์ตพอใต้คลิปเลยนะครับ อืมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิป อืมโอเคนะผมก็ บ๊ายบายนะครับ เจอกัน